เดี๋ยวสิคะคุณแม่
อะไรอีกล่ะ ฉันพูดคำไหนคำนั้นนะส้มพอต้องได้แต่งงานกับรง
คุณแม่ไม่กลัวประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหรอคะ ตอนนั้นคุณแม่ก็บังคับให้นุชเลิกกับคุณชาติไปทีนึงแล้วจนส้มพรเนี่ยต้องเป็นกำพร้าตั้งแต่เกิด
เรื่องมันก็นานนมมาแล้วเธอจะรื้อฟื้นทำไมเนี่ยฮะ
ที่นีพูดเพราะนีเป็นห่วงไงคะคุณแม่ ตอนนั้นนะคุณแม่ก็ให้นีร่วมมือกันกับคุณแม่หลอกคุณชาติว่านุชขโมยเงินแล้วก็หนีไปกับชู้อีก แล้วตอนนี้คุณแม่จะใช้วิธีไหนอีกคะนีไม่อยากทำผิดแบบนั้นอีกแล้วค่ะ
ส้มพอ มาตั้งแต่เมื่อไหร่ เราได้ยินอะไร
ตั้งแต่ที่หนูรู้เรื่อง ว่าคุณย่าลงทุนก้มกราบเท้าแม่ ขอร้องให้แม่ออกไปจากชีวิตพ่อ หนูก็มีคำถามอยู่ในใจมาตลอด ว่าทำไมพ่อถึงไม่ออกไปตามหาแม่
ส้มพอส้มพอ
แต่ตอนนี้หนูเข้าใจแล้วค่ะ นอกจากคุณย่าจะเล่นละครกลั่นแกล้งแม่สารพัด คุณย่าก็เป็นคนใส่ร้ายแม่ให้ออกไปจากชีวิตพ่อนี่เองอะ
อย่าขอโทษ
คุณย่าอยากจะขอโทษใครก่อนดีล่ะคะ พ่อ แม่ หรือว่าหนู